ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางเนี่ยค่ะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้เนี่ยค่ะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ ในคลิปนี้เราจะเฉพาะเจาะจงในความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะแล้วก็ในคลิปนี้เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากันก่อนค่ะ ว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะทำไมถึงได้เลิกลากันไปนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ แล้วกวางจะโฟกัสไปที่ความรักความสัมพันธ์นี้จะกลับมาได้อีกหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่ไม่ได้อยากที่จะกลับไปละนะคะ ก็อาจจะต้องผ่านคลิปนี้ไปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้โฟกัสที่ยังรออยู่อะไรแบบนี้นะคะอ่ะมาดูเรื่องราวของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าตรงก็ดูได้ทั้งคลิปเลยค่ะ ถ้าไม่ตรงก็อาจจะต้องผ่านไป อาจจะไปดูคลิปอื่นๆเอานะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่6เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ค่อยเท่าเทียมกันค่ะ เราเนี่ยจะต้องพยายามเข้าหาอีกฝ่ายนะคะ อยากอยู่กับเขาอยากคุยกับเขา แต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่เคยแสดงออกว่าอยากคุยกับเราหรือว่าอยากอยู่กับเราเลยนะคะนะเป็นฝั่งคุณเนี่ยอาจจะต้องดูแลเขามากๆเลยนะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่2ดาบนะคะ มีหลายเรื่องเข้ามารบกวนจิตใจของคุณค่ะในช่วงที่คุณคบกันเนาะ นะอาจจะเป็นเรื่องของการพูดจากันไม่ค่อยถูกหูนะคะทะเลาะกันบ่อยๆด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะต่อมาค่ะ Empress นะคะกวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะ เกือบจะตกลงปรงใจกันแล้วนะคือเกือบจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าคือมีการวาดฝันเอาไว้แล้วก็เป็นไปได้ เขาอาจจะวาดฝันไว้ให้คุณก็ได้ว่าโอเค เราสองคนเนี่ยจะอยู่ด้วยกันนะ จะแต่งงานกันนะอะไรแบบนี้นะคะต่อมาค่ะไพ่แฮงแมนมักจะมีอุปสรรคค่ะ อุปสรรคเนี่ยอาจจะมาจากทางครอบครัวของเขาก็ได้ที่ พ่อแม่ของเขาไม่ค่อยปลื้มเราสักเท่าไหร่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสั่นคลอนนะคะแล้วดูเขาอะไม่ค่อยปกป้องคุณ <laughs> นะคะเอามาดูต่อค่ะไพ่9ถ้วยค่ะ คนคนนี้ค่ะยังคงติดเล่นติดเที่ยวอยู่ นะคะชอบเข้าสังคมนะคะแล้วบางครั้งบางคราวเนี่ยก็ปล่อยให้คุณรอเกอร์ถ้าคุณแบบนัดเขาทานข้าวใช่ไหม ก็แบบเลยเวลาเลยนะคะไม่มาตามนัดเทเราอะไรแบบนี้นะคะก็คือติดเพื่อนติดอะไรแบบนี้นะคะนะแต่ถามว่าคุณอยู่กับเขาแล้วมีความสุข happy ไหมกวางก็คิดว่ามันก็ยัง happy นะมีไพ่9ถ้วยเลข9คือความสุขนะคะ ต่อมาค่ะคือไพ่3ถ้วยเห็นไหมกวางคิดว่าใน EP นี้ค่ะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีการตกลงปรงใจกันแล้วการวาดฝันไปแล้วนะคะหรืออาจจะเป็นทางฝั่งคุณก็ได้ค่ะที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหละ ฉันจะหยุดที่คนคนนี้แหละ ฉันจะไม่ดูใครอีกแล้วนะคะวาดฝันไว้ว่าฉันจะกับเขาเนี่ยมีอนาคตกันอะไรแบบนี้นะคะแต่งงานกันเพราะว่าเนี่ยเป็นไพ่ของการแต่งงานค่ะ นะต่อมาค่ะมีไพ่5ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่เดวิลค่ะ ความคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยที่เลิกกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีเรื่องของมือที่3หรือเขาติดเที่ยว นะแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับคุณสักเท่าไหร่ มีเรื่องอะไรที่แบบว่าแอบทำลับหลังคุณค่อนข้างเยอะนะคะทำให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจเข้าใจผิดหรืออะไรแบบนี้นะคะเนี่ยมีไพ่ Devil อ่ะขึ้นมานั่นหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่ค่อยใสสะอาด นะคะ หรือในกรณีนี้ก็ได้นะคะว่า ตอนแรกคุณคุยกับเขามาอยู่ดีๆเนาะก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเขามากนักนะคะแต่สุดท้ายแล้วมาโป๊ะแตกค่ะว่าเขาเนี่ยมีแฟนแล้ว ก็ทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องเลิกลากันนะคะแบบนี้ก็ได้นะแต่ความคิดก็ว่าคุณก็เลิกลากับเขาค่อนข้างยากอยู่นะเพราะว่าอะไรเพราะคุณก็วาดฝันเหมือนกันวาดฝันว่าคนนี้คือคนที่ใช่ นะก็มีการสองจิตสองใจแล้วตัวคุณก็รักเขาด้วยก็เลยแบบเลิกกันยากนะคะ นะอ่ะแล้วก็ คือดูใน EP นี้วางคิดว่าฝ่ายคุณเนี่ยทุ่มเทให้กับเขาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ต่อมาค่ะ6ดาบค่ะเริ่มรู้สึกได้ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่ค่อยเห็นฝั่ง มันไม่เห็นฝั่งละ จากเมื่อก่อนวาดฝันไว้ใช่ไหม ตอนเนี้ย ฝันนั้นมันแบบจางหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วในที่สุด ก็อาจจะต้องแยกทางกันเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือเรื่องราวของคุณใครมีเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้นะคะเรามาดูกันนะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้อยากที่จะไปต่อแล้วอะไรขนาดนี้ นะ <laughs> อ่ะกวางขอไพ่หน่อยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะมีโอกาสไหมที่คุณกับเขาจะได้มาคุยกันหรือว่าจะได้กลับมาคบกันนะคะ กวางขอไพ่หน่อยค่ะ The Fool นะคะ9เหรียญค่ะ แล้วก็อัศวินถือไม้ค่ะตามด้วย4ไม้ค่ะ แล้วก็7ถ้วยค่ะ เมื่อกี้กวางบอกราศีไปยัง ลืมแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวกวางเปิดราศีให้เพิ่มนะ คนของคุณนะคะราศีพฤษภนะคะแล้วก็ราศีธนูค่ะตามด้วยราศีกันค่ะ แล้วก็ราศีเมษนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎค่ะ จริงๆแล้วมีราศีมังกรด้วยนะอีกหนึ่งราศี ถามว่าความรัก กับ ของคุณสองคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันหรือคืนดีกันไหมกวางคิดว่าน่าจะไม่ได้กลับมาแล้วแหละ นะคะน่าจะไม่ได้กลับมาแล้วนะคะ เพราะเหมือนตัวคุณเนี่ยเลือกที่จะเดินหน้าค่ะ ไม่กลับมาแล้วไพ่เดอะฟูลเนี่ยไพ่สังเกตเลขบนใบนี้ เลขศูนย์เลขศูนย์ก็คือการเริ่มต้นใหม่ค่ะ นะยิ่งกว่าน้ำหนึ่งใหม่นะก็คือเริ่มเลขศูนย์เลยค่ะคือไม่เอาละคือ มันเป็นความรักที่ toxic ใช่ไหมเขาอาจจะไปนอกใจมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าถ้ากลับมาเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้ดีอ่ะเขาก็ไม่ได้ทุ่มเทให้กับเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะต้องแบบคอยดูแลเขาใส่ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งคอยระแวงว่า วันหนึ่งมึงจะหักหลังกูเมื่อไหร่วะอะไรแบบเนี้ยนะคะดังนั้นคุณก็รู้สึกว่าปล่อยฟรีดีกว่า เริ่มต้นใหม่ละกัน ไพ่เก้าเหรียญก็เป็นไพ่ของคนโสดค่ะเริ่มกลับมาดูแลตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะไม่ได้ต้องการความรักอีกแล้วกวางบอกเลยค่ะว่าเมื่อคุณเริ่มใหม่อ่ะ คุณมีความสดใส มีความสดใสกระปี้กระเป๋ามากๆเลยนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองแต่ว่าตัวคุณ จะมีความกลัวความรักแหละ กลัวความรักกลัวว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะหลายใจกลัว ที่เข้ามาเนี่ยจะแบบว่า เดี๋ยวคุณต้องไปทุ่มเทแรงใจให้เขาแล้วปรากฏว่าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่อีกหรืออะไรเงี้ยก็เลยอาจจะมีการกลัวความรักเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราหรือไม่ค่ะพอคุณเป็นโสดแล้วใช่ไหม คุณเริ่มตั้งสเปคไว้สูงอีก นะก็กลัวว่าเฮ้ยแบบมาทรงเนี้ย เป็นสเปคคุณสเปคแบบนี้ใช่ไหมมาทรงเนี้ยจะต้องเหมือนคนเก่าหรือเปล่าวะ นะ <laughs> นะสเปคก็จะสูงขึ้นไปอีกนะคะเราก็จะเรื่องเยอะเข้าไปอีกนะ อ่ะกวางขอหน่อยค่ะมาถึงคำถามไฮไลท์นะคะว่า ในเมื่อเขาไม่กลับมาแล้วเราเริ่มต้นใหม่แล้วเนี่ยเราจะมีใครใหม่ไหม นะ หนึ่งใบค่ะ Queen of Pentacles ค่ะตามด้วยเด็กถือไม้ค่ะสี่ดาบนะคะ ตามด้วยหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็สองเหรียญค่ะ ถามว่าจะมีใครใหม่ไหมนะคะ มีคนเข้ามาค่ะ มีคนเข้ามาในวันที่คุณต้องบอกงี้นะในวันที่คุณรู้สึกดีแล้วรู้สึกดีกับตัวเองมากๆแล้วยืนได้ด้วยตัวเอง 100% แล้วแล้วก็ ไม่ได้หลงเหลือความรู้สึกให้กับคนเก่าแล้ว คุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะนะ คนนี้จะเข้ามาแบบเติมความสดใสให้กับคุณ นะแล้วก็มาช่วยส่งเสริมในเรื่องของการงานให้กับคุณด้วย คุณจะรู้สึกมีพลังอะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยู่สายงานเดียวกันอะไม่เป็นไรแต่คุณรู้สึกว่าเวลาตื่นเช้ามาคุณจะรู้สึกมีพลัง แต่ถ้าอยู่ในสายงานเดียวกันด้วยก็โอ้โหคือดีมากเลยอะนะคะนะ แล้วก็ กวางเห็นไพ่สองเหรียญขึ้นมา วันที่คุณดีขึ้นแล้วอะค่ะ อีตาคนนั้นน่ะ คนเก่าๆของคุณค่ะ เขาจะกลับมา นะคะเขาจะกลับมาทำให้คุณ หวั่นไหว อ่อนไหว นะคะ แต่กวางคิดว่าถึงวันนั้นน่ะคุณจะไม่มีผลแล้วล่ะเพราะว่าตัวคุณน่ะจะเริ่มยืนได้ด้วยตัวเองแล้วนะเป็นคนที่ มีคุณค่านะคะมีความมั่นคงเต็มที่แล้ว ไพ่Queen of Pentacles เนี่ยก็คือเป็นคนที่มีคุณค่ามีความมั่นคงใจแบบนิ่งแล้วอ่ะคือใจแบบ คือแกเข้ามาฉันก็ไม่สั่นไหวแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็คือกวางต้องอ่านไปตามไพ่เนอะหน้าไพ่มันออกมายังไงกวางก็อ่านไปตามนั้นนะคะไม่สามารถที่จะบิดพลิ้วหรือโกหกได้เนอะอ่ะก็จริงๆแล้วถ้าเกิดกวางจะไม่พูดก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าบางทีบางคนก็อาจจะไม่รู้เรื่องไพ่ใช่ไหมบางทีกวางไม่ต้องพูดก็ได้ว่าจะมีคนเก่ากลับมาอะไรเงี้ย แต่มันมีกลับมาจริงๆนะคะแต่กลับมาในวันที่คุณแข็งแรงแล้วค่ะเขาอาจจะกลับมาทักทายอย่างเดียวไม่ได้กลับมาคุณนงคุณดีก็ได้นะคะ อ่ะก็เป็นว่า มีคนเข้ามาอ่ะจะเจอจากไหนใช่ไหมจะเจอจากการงานนะคะเจอจากการงานหรือการท่องเที่ยวเวลาคุณเดินทางไปต่างประเทศคนนี้เขาอาจจะเป็น สายฝอก็ได้นะก็ได้นะคะที่ไปสายฝอก็ ต้องมุ่งไปทางนั้นเลยนะคะ อ่ะกวางขอ ไพ่หน่อยได้ไหมกวางซื้อไพ่นี้มาใหม่ นะกวางอยากจะถามไพ่ว่า นับจากวันนี้นะคะที่คุณมาดูคลิปอะ นะอีกกี่วันกี่วีคถึงจะมีคนเข้ามาใหม่ นะคะอันนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะอย่าไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เขาจะเข้ามาตอนไหนนะคะขอสับไพ่ก่อน จะมีคนเข้ามาเมื่อไหร่นะคะสำหรับชาวธาตุไฟที่มาดูในคลิปนี้ ใบนี้ค่ะก็คือ6 วีคอ่ะ6 วีคนะคะกวางจะเปิดทั้งหมด3ใบนะคะ อีก1ใบเขาบอกว่า11 วีคนะคะ11 วีคก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ11 วีคประมาณ3เดือน 3-4 เดือนประมาณนี้นะคะ นะขออีก1ใบนะคะ2 เดือนอีก2เดือนมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าคุณเป็นคนติดบ้านคุณก็ต้องออกจากบ้านนะคะ <laughs> นะต้องออกจากบ้าน ถึงจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะนี่ก็คือ ช่วงเวลา ที่บ่งบอก นี่ก็คือจบไปแล้วนะคะสำหรับ ความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วของชาวธาตุไฟในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะกวางขอชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาเป็นชื่อเล่นก็ได้นะไม่ต้องชื่อจริงนะเอามาดูนะ ให้รู้แบบแน่ชัดไปเลยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนคนนี้จะกลับมาไหมเราควรจะรอหรือเปล่าถ้ากลับมาแล้วมันจะดีไหมหรืออะไรแบบนี้สามารถถามได้หมดเลยนะคะเอามาพูดคุยกับกวางนะ ลิงก์กวางเอาใส่ไว้ให้อยู่ด้านล่างแล้วนะคะหรือว่าจะแอดไลน์ ID มาเลยก็ได้นะก็คืออยู่ตรงเนี้ยนะคะอยู่ด้านนี้นะคะใส่ตัวแอดแล้วพิมพ์คำว่า kwangtarot ค่ะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย